บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป นัยยะแห่งคำถามที่ท่าน โตเทยะมานพกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มุ่งหมายที่จะรู้ที่จะเห็น บุคคลผู้สูงสุด ท่านจึงใช้คำถามว่า กามคุณของบุคคลใดไม่มีตัณหาของบุคคลใดไม่มี บุคคลใดข้ามความสงสัยได้แล้ว ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอก ถึงบุคคลเหล่านั้น แล้วท่านก็ถามต่อไปว่า บุคคลนั้นยังมีความหวังอยู่หรือว่าไม่มีความหวัง มีปัญญาหรือว่า เป็นผู้ประกอบ ตัณหาและทิฏฐิด้วยปัญญา ข้าแต่พระสักกะ ผู้มีสมันตจักษุ ขอพระองค์ จงตรัสบอกมุนีนั้นแก่ข้าพระองค์ ประเด็นที่ได้กล่าวมาเมื่อวันก่อนนั้น ได้พูดถึงเรื่องความหวัง ความหวังในที่นี้ท่านเน้นไปที่หวังในวัตถุกาม หวังสิ่งที่เป็นรูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตาม อันเป็นการเพิ่มพูน กิเลสเพิ่มพูนอาสวะขึ้นภายในจิตใจ แต่บางครั้ง คำว่าความหวังนั้น เกิดขึ้นด้วยความเมตตากรุณาก็ได้ ข้อนี้ผู้ปฏิบัติสำเนียกศึกษาพิจารณาถึงสภาพจิตของตน ก็จะเห็นได้ว่า ปัจจัยที่จะให้เกิดเป็นความหวังนั้นมีได้ทั้งส่วนที่เป็นกุศลและส่วนที่เป็นอกุศล เช่นหวังได้ลาภ ยศสรรเสริญ แต่ว่าแสวงหามาในทางที่ชอบธรรม ก็ถือว่าความหวังเหล่านั้น ยุติด้วยธรรมยุติด้วยความเหมาะความควร แต่บางคนก็ตั้งความหวังเพื่อได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ใช้วิธีการทุกอย่าง ถูกบ้างผิดบ้างเพื่อได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น ในกรณีที่เป็นการได้มาในทางผิด ก็ควรแก่การตำหนิ ในกรณีที่ทางที่ได้มาในทางที่ถูกต้องก็ควรแก่การยกย่อง แต่บางครั้งผู้มุ่งสนองตอบความหวังของตน ในทางที่ผิดโดยส่วนเดียว ซึ่งก็เป็นการกระทำความคิดและพฤติกรรมที่ควรแก่การตำหนิโดยส่วนเดียว แต่ในขณะเดียวกันพวกความหวังเหล่านั้น เช่นหวังจะเห็น ลูกหลานของตนมีความสุขความเจริญ หวังจะให้สัตว์ทั้งหลาย อยู่อย่างไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ให้อยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน ความหวังเหล่านั้นเกิดขึ้นจากธรรมะ ประเภทเมตตาบ้างกรุณาบ้างพวกฉันทะคือความพอใจที่เป็นกุศลบ้าง และแม้แต่การประกาศธรรมแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงอาศัยความหวังว่า ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไปแล้ว สัตว์ที่รู้ทั่วถึงธรรมก็จะมี ดังนั้นเมื่อแสดงปฐมเทศนาจบ ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม พระเจ้าก็เกิดปีติปราโมทย์ขึ้นมาจนถึงก็เปล่งอุทานว่า โกณฑัญญะรู้แล้วท่านผู้เจริญโกณฑัญญะรู้แล้วท่านผู้เจริญ ซึ่งก็หมายความว่าความหวังนั้นเกิดด้วย อำนาจของอกุศลก็ได้เกิดขึ้นด้วยอำนาจของกุศลก็ได้ และแต่ละฝ่ายของปัจจัยที่จะให้เกิดความหวังนั้นก็มีทั้งหยาบทั้งกลางทางละเอียด อันในชั้นความหวังที่เป็นชั้นละเอียดถึงแม้จะเป็นเรื่องของ โลกียธรรมทั้งหลาย แต่ก็อยู่ในกลุ่มของสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบที่ควรเป็นกุศลสุจริต ส่วนในปัญหานั้นเป็นการถามถึงชั้นสูง ซึ่งก็หมายความว่าเน้นไปที่ความหวังในด้านการ ในด้านที่เกิดขึ้นจากอำนาจของกิเลส ไม่ใช่ความหวังที่เกิดขึ้นจาก เมตตากรุณาเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงไปดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ในข้อต่อไปนั้นได้แสดงถึงปัญญาสองประเภท ปัญญาในชั้นหนึ่งเป็นระดับปัญญาที่มุ่งขจัดปัดเป่า ซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือขจัด พวกอกุศลประเภทที่เป็นโมหะ คือความมืดบอด ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับปัญญา แต่แก่ปัญญาที่เกิดจากความคิดในทางที่ชอบความเห็นในทางที่ชอบ แต่ในที่นี้ท่านใช้คำว่าเป็นการเพิ่มพูน ตัณหาทิฏฐิด้วยปัญญาเหมือนกัน ซึ่งเป็นการแสดงเห็นว่า ปัญญานั้นเป็นเจตสิกธรรม แม้โดยสภาพจะเป็นกุศลเจตสิก แต่ปัญญาก็หักออกไปใช้ในทางที่เป็นทุจริตได้ ซึ่งหลักการปฏิบัติข้อนี้ทรงแสดงไว้สองสาย สายหนึ่งก็เริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิ คือปัญญานิชอบเป็นอริยมรรค สายหนึ่งก็เริ่มโดยมิจฉาทิฏฐิแปลความเห็นผิด ซึ่งก็เป็นมิจฉามรรคคือทางผิด แต่ละสายนั้นก็มี คุณสมบัติเฉพาะตัว ขององค์ธรรมเหล่านั้น ดังนั้นบางครั้งบางคราวปัญญาที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคล เป็นการเกิดขึ้นเพื่อเพิ่มพูนตัณหาเพิ่มพูนทิฏฐิ ในอารมณ์ทั้งหลาย ปัญญาที่เพิ่มพูนตัณหานั้นเพิ่มพูนอย่างไร เช่นว่าการแสวงหา สิ่งต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของบุคคลในโลกนี้ บางครั้งบางคราวเมื่อแสวงหาไปแล้วเป็นการเพิ่มพูน วัตถุกามให้มากขึ้นภายในจิตใจของตน ก่อให้เกิดการหมุนวนการสยบติดความวุ่นวายการต่อสู้การยื้อแย่งเพื่อได้มาถึงสิ่งเหล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับหยาบกลางหรือละเอียด ดังการแสวงหาในแนวนี้พระเจ้าทรงใช้คำว่า อนริยประเยสนาคือเป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ แต่ชั้นของการแสวงหาประเภทที่เพิ่มตัณหานั้น เมื่อลดละลงได้ในจุดหนึ่ง ระดับศีลธรรมจรรยา ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ได้ แต่ดังได้กล่าวมาแล้วว่าเรื่องนี้ท่านถามถึงจุดสูงสุด เพราะความเพียรพยายามทั้งหมดถ้าเป็นการเพิ่มตัณหาขึ้นมา แม้จะเป็นการเพิ่มด้วยปัญญาก็ตาม ก็ถือว่าไม่ถูกตรงตามหลัก ที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนา หรือผู้ที่มุ่งผลสูงสุด จะพึงประกอบกระทำ ในด้านทิฏฐิก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ทิฏฐินั้นก็คือเรื่องของความเห็น ในที่นี้ก็เน้นไปที่มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด ซึ่งอาจจะกระจายตัวเองออกไปโดยวิจิตรพิสดาร ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าโดยเฉพาะในด้านปริยัติคือการเรียนรู้ อาจจะเกิดขึ้นจากการอ่านการฟังการสนทนาการสอบถาม หรือแม้แต่การวิเคราะห์วิจัย ในชั้นที่ไม่ได้เกิดสืบเนื่องมาจากการประพฤติปฏิบัติ คือเป็นส่วนของปริยัติ แต่บางครั้งแม้ในส่วนของการปฏิบัติ ถ้ายังไม่ขึ้นถึงจุดที่ละสักกายทิฏฐิได้แล้ว โอกาสที่จะออกมาในแนวของการเพิ่มพูน ทิฏฐิคือความเห็นผิดก็มีได้ง่าย ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงจำแนกแสดงประเภทของการศึกษาไว้ ว่ามีอยู่3ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกใช้คำบาลีว่าอลคทูปมะปริยัติ คือการศึกษาที่มีลักษณะเหมือนงูพิษ มีความรอบรู้มีการศึกษามีความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆมาก แต่เอาก็จริงแล้ว มุ่งที่จะโต้ตอบมุ่งที่จะล้างมุ่งที่จะถกเถียงกันเอาชนะคะคานกัน แล้วในที่สุดก็กลายเป็นความถือรั้นความถือผิดในเรื่องเหล่านั้น แม้จะมีเหตุผลอะไรมาหักล้างแต่พอกลายเป็นความถือรั้นไปแล้วก็ไม่ยอมสลายความคิดเหล่านั้น หรือเรายอมตายอยู่กับความคิดเหล่านั้น อย่างเช่นความเห็นหรือความคิดของนักปราชญ์ในสมัยพุทธกาลซึ่งก็มีอยู่เป็นอันมาก แม้ว่าท่านเหล่านั้นจะยอมรับนับถือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และยอมรับทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า แต่ท่านก็ไม่ยอมที่จะฟังจะศึกษาจะปฏิบัติตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เพราะความปักใจฝังใจในทิฏฐิของตนนั้นหนาแน่นสุดที่จะผ่อนคลายออกไป บางครั้งบางคราว ก็เป็นการศึกษาที่ ในแนวที่เรียกว่านิสรณปริยัติ คือมุ่งที่จะถ่ายถอนกายจิตของตน ออกไปจากบาปจากอกุศลทุจริตต่างๆข้อนี้ผู้ศึกษาธรรมะจะมองเห็นภาพธรรมะในแนวรวมๆ ก็จะได้เป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน และที่เคยกล่าวมาแล้วว่า พระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ประการ สิ่งที่ทรงแสดงแก่ พุทธบริษัททั้งหลายหรือแก่โลกตลอดระยะเวลา 45 ปี ก็อยู่ในกลุ่มของอริยสัจทั้งสี่ประการ และโลกในปัจจุบันนี้ แม้จะเป็นยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก้าวหน้าไปมากแล้วก็ตาม สิ่งทั้งหมดนั้นยังไม่รอดไปจากขอบข่ายของอริยสัจทั้งสี่ การศึกษาปฏิบัติของบุคคลจึงอยู่ในแวดวงเรื่องเหล่านี้เพราะบุคคลเองก็อยู่ในกลุ่มของอริยสัจสี่ นั่นคือสิ่งที่ จะต้องหาความรู้ความเข้าใจในแง่ของธรรมชาติธรรมดา สิ่งเหล่านั้นมีอยู่เป็นอยู่โดยเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คืออาจจะพูดว่าเกิดแก่ตายอาจจะพูดขึ้นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรืออาจจะพูดเป็นรูปธรรมว่าพระผู้สร้างพระผู้ทำรงรักษาพระผู้ทำลาย แต่สรุปแล้วว่านั่นคือสังขารธรรมทั้งหลาย ที่บุคคลจะต้องหาความเข้าใจและปรับใจให้ยอมรับถึงความจริง ในชั้นต่างๆอย่างน้อยที่สุด คือยอมรับสภาพความจริงของสิ่งเหล่านั้นตลอดทั้งกระบวน คำว่าตลอดทั้งกระบวนนั้นก็คือมองไปจากจุดเกิดไปจนถึงจุดดับและยอมรับทุกจุดของสิ่งเหล่านั้น ถ้ายอมรับได้ก็จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ภายในใจได้เป็นอันมาก ข้อนี้เมื่อผู้ปฏิบัติได้กำหนดพินิจพิจารณาดูที่จิตใจของตนแล้วก็จะพบว่าการยอมรับความจริงของสิ่งทั้งหลายนั้นไม่เต็มตามกระบวน เช่นในกรณีของการเกิดขึ้น บุคคลจะปฏิเสธการเกิดขึ้นของสิ่งบางอย่าง แต่ว่าชื่นชมกับการเกิดขึ้นของสิ่งบางอย่าง ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ปฏิเสธกฎของธรรมชาติธรรมดา ที่จริงสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยนั้นไม่ได้อยู่ที่เราชอบหรือเราไม่ชอบ แต่ถ้าแกมีเหตุปัจจัยให้เกิดแกก็เกิด ฝนจะตกใครจะชอบหรือไม่ชอบมีเหตุปัจจัยฝนตกฝนมันก็ตก แดดจะออกมีเหตุปัจจัยแดดออกคนจะชอบหรือไม่ชอบแดดมันก็ออก นี่ก็คือ การยอมรับในเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นแห่งสิ่งเหล่านั้น อย่างสำนวนที่เราพูดกันในปัจจุบันว่าเรื่องมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ว่าคนมีปัญหาเกี่ยวกับการเกิดของสิ่งต่างๆ คือมีความชอบความชังกับเรื่องเกิดกับไม่เกิดหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น บางทีก็ชอบบางทีก็ชัง และในขณะที่สิ่งเหล่านั้นดำรงอยู่ ก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปด้วยประการต่างๆพอดำรงอยู่ในรูปที่ดีก็มีความชื่นชมยินดีเพลิดเพลินเริงหลงในเรื่องเหล่านั้น มีการเฉลิมฉลองกันในเรื่องเหล่านั้น พอถ้าดำรงอยู่ไม่ดีก็มีความอึดอัดขัดข้องคับแค้น ขัดเคืองหงุดหงิดงุนง่านไปกับเรื่องเหล่านั้น แต่ถ้าเรามองเข้าใจในแง่ปัจจัยว่าถ้าเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าถึงจุดนี้พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้คนไปแก้สิ่งเหล่านั้นเพราะเราแก้ไม่ได้ แต่ไปแก้ที่จิตใจ คือการปล่อยการวางความยึดความถือ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ทำใจให้ได้สักครึ่งหนึ่ง เพราะมันเป็นของมันอย่างนี้เอง เมื่อมีเหตุปัจจัยให้เป็นอย่างนี้แกก็ต้องเป็นของแกอย่างนี้ ประการต่อไปก็คือความแตกดับ แต่ว่าเอาก็จริงความแตกดับก็มีปัญหาทางใจเหมือนกัน คือการแตกดับของสิ่งบางสิ่งคนบางคนสัตว์บางจำพวกเราชื่นชมยินดี แต่การแตกดับของคนของสัตว์ ของสิ่งบางอย่างก็เกิดทุกข์โทมนัส ทั้งๆที่มีความแตกดับเหมือนกัน ที่จริงความแตกดับก็เกิดขึ้นจากกฎของธรรมชาติธรรมดามีปัจจัยให้แตกดับแกก็แตกดับ เราจะชอบเราจะชังเราจะเสียดาย หรือจะดีใจแกก็แตกดับ ปัญหาสำคัญจึงอยู่ที่ว่า ถ้าบุคคลเตรียมใจยอมรับได้ แล้วก็ปรงตกได้ ยอมเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆแล้วก็เตรียมใจรับเหตุการณ์ต่างๆที่บังเกิดขึ้น รู้จักปล่อยรู้จักวางในโอกาสที่ควรปล่อยควรวาง บุคคลก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นหลักเหล่านี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในแนวของอภิณหปัจจเวกขณะ เคยพิจารณาว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้แม้แต่ความพลัดพรากก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน นี่คือกลุ่มของธรรมะที่ควรปรับใจให้ยอมรับความจริงของธรรมชาติ เพื่ออะไรเพื่อถ่ายถอนกายจิตโดยเฉพาะจิต อย่าให้ไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องอะไรมากเกินไป อย่างน้อยที่สุดก็จะเล็งผลเลิศในแนวเดียวว่าขอให้เป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะเอาเข้าจริงแล้วแม้แต่ใจเรา เราจะห้ามใจเราอย่าให้คิดอย่างนั้นเราก็ห้ามไม่ได้ นับภาษาอะไรจะไปห้ามอารมณ์ภายนอกเรื่องภายนอกให้เป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่เป็นไปในสิ่งที่เราต้องการได้ ฝ่ายหนึ่งเป็นการศึกษาเรียนรู้ ถึงความจริงที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ซึ่งก็หมายความว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านั้น เราจะให้เกิดหรือไม่ให้เกิดมันก็อยู่ที่เรา เพราะที่จริงแล้วแกก็อยู่นอกจากเรา แกไม่ได้อยู่กับเรา แต่บุคคลก็น้อมนึกเข้ามา ท่านจึงเรียกความรู้สึกเหล่านี้อีกอย่างหนึ่งว่าเจตสิกธรรม แปลว่าธรรมที่เกิดขึ้นภายในใจหรือเกิดร่วมกับใจ แต่แกก็ไม่ได้เกิดทุกขณะ บางครั้งมีเหตุปัจจัยเกิดแกก็เกิด จะว่าเกิดโทสะเราก็ไม่เกิดโทสะอยู่ทุกขณะ เกิดโลภะเกิดตัณหาเกิดริษยา เกิดความคับแค้นไม่พอใจเป็นต้น ก็ไม่ได้เกิดอยู่ตลอด มีเหตุปัจจัยให้เกิดแกก็เกิด ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดแกก็ไม่เกิด เหตุปัจจัยจริงๆมันอยู่ที่ใจเรา ไม่ใช่เหตุปัจจัยภายนอก ข้อนี้พึงสังเกตว่าแม้เหตุอันเป็นที่ตั้งของความกำหนัด ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจในเรื่องเหล่านั้น ใจเราก็ไม่กำหนัด มีเหตุเป็นที่ตั้งให้เกิดความขัดเคืองความโกรธความหงุดหงิด แต่เราไม่ใส่ใจไม่มนสิการถึงอารมณ์เหล่านั้นก็ไม่ขัดเคืองไม่งุ่นง่านไม่หงุดหงิดอะไร แต่แนวความคิดเหล่านี้มีอยู่ตั้งหลายระดับ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ที่บรรพชนไทยท่านสัมผัสด้วยตัวเองท่านก็ผูกเอาไว้เป็นคำกรอนบ้างคำพังเพยบ้างคำสุภาษิตบ้าง คือหมายความว่าอารมณ์อะไรก็ตามที่มีลักษณะ ก่อให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นภายในจิตใจ ก็ให้พยายามบุคคลพยายามมองให้เห็นโทษของเรื่องเหล่านั้น แล้วก็ปฏิบัติเพื่อผ่อนคลายเพื่อสงบเพื่อระงับเพื่อรับเพื่อดับเพื่อละไปตาม สมควรแก่ขณะของอารมณ์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ แต่เรื่องเหล่านี้จะทำได้อย่างถาวรและต่อเนื่อง ก็ต้องอาศัย การมองเห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นประจักษ์แก่ใจ ข้อนี้พึงสังเกตว่าคนบางคนเวลารับประทานอะไรเข้าไปแล้วแสลง จะเกิดเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นมา แต่ก็อุตส่าห์เป็นโรคแสลงนั้นบ่อยๆเพราะอะไรเพราะว่ารู้เหตุที่ให้เกิดแสลงแก่โรคแล้ว แต่ยังไม่เลิกรับประทานสิ่งเหล่านั้น อาการแสลงโรคก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆ แต่ถ้าวันใดที่มองเห็นโทษประจักษ์แก่ใจเลิกละไม่รับประทานสิ่งนั้นเข้าไป อาการแสลงที่เคยมีก็หายไป ใจของบุคคลก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ถ้าไม่เป็นเหนี่ยวเอาอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาไว้ อารมณ์เหล่านั้นแกก็อยู่ส่วนตัวของแก คือเราไม่เอามาปรุงแก ไม่เอามาปรุงไม่เอามาปรุงคิดไม่เอามาคิดปรุงขึ้นภายในจิต สิ่งเหล่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราทำนองที่ มองกันโดยพื้นฐานธรรมดาก็เหมือนกับ ที่เขาว่าผีหลอก ที่จริงถ้าเราไม่ไปยอมสยบไม่ไปยอมกลัว ผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคน หรือมองอีกแนวหนึ่งว่าเชื้อโรคทั้งหลายเนี่ย เชื้อโรคมันก็อยู่ส่วนเชื้อโรคแต่เรามองเห็นโทษของเชื้อโรครู้อะไรเป็นสื่อให้เกิดโรค เราก็หลบเราก็เลี่ยงเราไม่เกี่ยวข้องผูกพันกับสิ่งเหล่านั้น โรคนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ สิ่งที่ กล่าวมาทั้งหมดก็มีลักษณะอย่างนั้น เพราะการศึกษาเรียนรู้ในแนวนี้ก็มุ่งจะให้เข้าใจโทษของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งพระเจ้าทรงแสดงบางครั้งก็โดยอุปมาเป็นนั้นมาก เช่นว่าความเร่าร้อนอาการแผดเผา อาการเสียดแทงต่างๆเป็นต้น แล้วก็ทำตนให้ห่างไกลจากเรื่องเหล่านั้น นี่ก็เป็นนิสนปริยัติอีกแนวหนึ่ง แนวที่สามนั้นเป็นการศึกษาผลที่จะเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติความดี ในขั้นตอนต่างๆ กลุ่มนี้ก็คือการศึกษาเรียนรู้ในแนวที่เราเรียกว่าอานิสงส์คือผลดีซึ่งเกิดขึ้นจากการกระทำ เช่นว่าศึกษาในสงของศีล พระบุคคลจะได้โภคสมบัติก็เพราะศีลได้ความสุขบังเกิดในสุคติก็เพราะศีล ดับกิเลสจนถึงบรรลุนิพพานได้ก็เพราะศีล แต่ที่จริงสิ่งเหล่านั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าสมาทานศีล จิตใจก็มุ่งมา่ปรารถนาผลเหล่านั้น แต่แม้แต่การศึกษาผลเหล่าอื่นที่เกิดขึ้นจากความสงบระดับ สมาธิระดับปัญญาก็เป็นเช่นเดียวกันคือสิ่งเหล่านั้นเรายังไม่ได้สัมผัสแต่เราศึกษาเรียนรู้เอา นี่เป็นการศึกษาผล เพื่อสร้างอะไร เพื่อสร้างความกระตือรือร้นสร้างฉันทะอุตสาหะ ให้อิทธิบาทเดินไปได้คือมีความพอใจมีความพยายามมีจิตใจมุ่งมั่น แล้วก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาเพื่อ สัมผัสผลเหล่านั้นให้ได้ อย่างน้อยก็ในชั้นใดชั้นหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาเรียนรู้เหมือนกัน อีกชั้นหนึ่งนั้นเป็นการศึกษาถึงหลักการและวิธีการที่จะได้รับผล ก็คล้ายๆกับว่า มีการบรรยายถึงความสนุกสนานในที่ใดที่หนึ่ง จนคนเกิดความพอใจยินดีต้องการที่จะไปในสถานที่นั้น เสร็จแล้วแกก็วิ่งหาทางที่จะไป หาอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จะไปสู่สถานที่เหล่านั้น การสอนธรรมะในแนวนี้ก็มีลักษณะอย่างนั้น คือสอนให้ศึกษาถึงผลเสียก่อนเพื่อปลูกฝังความพอใจความกระตือรือร้นความยินดี และในที่สุดคนนั้นก็ต้องวิ่งหาทางเพื่อจะไปในที่นั้น แล้วก็ทรงแสดงทางเอาไว้ นั่นก็คือธรรมะในกลุ่มของศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ตกลงว่าปริยัติศึกษาหรือการเรียนรู้ในแนวที่จะมุ่งทำตน ให้ออกไปจากอำนาจของกิเลสและออกไปจากอำนาจของความทุกข์นั้น บุคคลศึกษาในเรื่องอยู่สี่เรื่อง และแต่ละเรื่องนั้นช่วยได้ด้วยตัวของเขาเองทั้งหมดเลย คือหมายความว่าอะไรที่ถ้าเรารู้ความจริง ก็จะช่วยหลุดพ้นจากอำนาจของความทุกข์ได้ อะไรที่ทรงสอนให้ละให้ลดให้ระงับให้ดับถ้าบุคคลละได้ลดได้ระงับได้ดับได้ ก็จะไม่ประสบความทุกข์หรือหลุดพ้นออกไปจากความทุกข์ ตามสมควรแก่การปฏิบัติของเขา สิ่งใดที่ทรงสอนบุคคลให้ทำให้แจ่มแจ้งหรือให้แจ้งขึ้นภายในจิตใจของตน ถ้าบุคคลกระทำให้แจ้งได้บุคคลเหล่านั้นก็จะออกไปจากความทุกข์ได้ ข้อเราใดที่ทรงสอนเอาไว้ ขอให้บุคคลประพฤติปฏิบัติเมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติได้แล้ว ก็จะสัมผัสผลตามที่ทรงแสดงเอาไว้ การศึกษาที่เราเรียกว่าปริยัติสัจธรรม สำหรับคนทั่วไปแล้วท่านก็เน้นไปในแนวนี้ ไม่ได้เน้นไปในแนวที่จะเอามาต่อสู้หักล้างทุ่มเฉียงกันวิวาทกัน แต่ถ้าเอามาชี้แจงแสดงเหตุผล คือความถูกความควรในฐานะนั้นๆก็เป็นกรณียะที่บุคคลจะต้องกระทำ เพราะเป็นภารกิจประการหนึ่งของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาและแม้แต่พระอรหันต์ทั้งหลาย ก็คือขจัดความมืดบอดในทางเหตุผลสติปัญญาของชาวโลกให้เบาบางลงไป ประการต่อไปท่านเรียกว่าภัณฑาคาริกะปริยัติ คือการศึกษาเรียนรู้ในฐานะที่เป็นผู้รักษา คล้ายๆกับคนรักษาเรือนคลังรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน จะต้องศึกษาเรียนรู้เหมือนกันแต่ว่าเพื่อรักษาไว้ รักษาธรรมะเอาไว้ได้แก่พระอรหันต์ทั้งหลาย คือพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นที่จริงท่านก็เสร็จเรื่องของท่านแล้ว ท่านไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องปฏิเวทแล้ว เพราะปฏิบัติเสร็จแล้ว ปฏิเวทก็สมบูรณ์แล้วแต่ปริยัติท่านต้องศึกษา จากหลักฐานที่ พิจารณาเทียบเคียงได้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายในสมัยนั้น เวลาจะแสดงธรรม ท่านจะใช้ธรรมะแสดงตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง คือคล้ายๆจะท่องมาแสดง จำพระพุทธเจ้าแสดงไว้ยังไงท่านก็เอามาแสดงอย่างนั้น และแม้แต่การมาเผยแผ่ศาสนาในสุวรรณภูมิของพระโสณะพระอุตระ ท่านก็เทศเป็นพระสูตร เทศตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง การทำรงรักษาศาสนาในแนวนี้ จึงกลายเป็นภารกิจของบุคคลทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ แต่สาธุชนทั่วไปพุทธศาสนิกชนทั่วไป นอกจากจะศึกษาเพื่อช่วยตัวเองให้รอดพ้น จากความทุกข์จากอำนาจของกิเลสแล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็นภัณฑาคาริกคือรักษา คลังแห่งพระสัทธรรมไว้ เพื่อ นำไปเผยแพร่ชี้แจงแสดงให้แก่บุคคลอื่น ต่อไป กระบวนการแห่งธรรมกงล้อแห่งธรรมก็จะหมุนได้ไปโดยลำดับ การศึกษาในแนวนี้จึงไม่ใช่เป็นการศึกษาเพื่อเพิ่มกิเลสเพื่อเพิ่มตัณหาและเพิ่มทิฏฐิ แต่เป็นการบรรเทาลดละตัณหาและทิฏฐิลงไป การศึกษาในแนวที่เปรียบเหมือนงูพิษเป็นการศึกษาที่ทรงตำหนิ แต่การศึกษาทั้งสองแนวคือศึกษาเพื่อ ช่วยตนเองให้รอด และอยู่ในฐานะพร้อมจะช่วยบุคคลอื่น กับการศึกษาในแนวของการรักษาธำรงพระศาสนาเอาไว้ เป็นปฏิปทาที่บัณฑิตทั้งหลายมีพระเจ้า ในอดีตกาลเป็นต้น ได้กระทำสืบต่อกันมาโดยลำดับ ซึ่งจากการศึกษาในแนวดังกล่าวมานั้น เมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือเป็นไปเพื่อการละ ความชั่ว ประพฤติความดี หรือว่าเป็นการละกิเลส เพิ่มพูนธรรมะให้บังเกิดขึ้น ตามแนวของอริยสัจทั้งสี่ประการ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงไว้นั่นเอง ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป